หลอกทั้งชีวิตลูกใคร แหม่ม พ่อแม่ที่เลี้ยงก็ไม่บอก ตามหาพ่อแม่แท้ๆ หญิงบริการก็ไม่ว่า ช็อกออกทีวีรู้พร้อมทุกคนว่าไม่ใช่ลูก โดนหลอกมาตลอด ตามหาพ่อแม่แท้ๆ มากว่าครึ่งชีวิต แหม่มวิชุดา พินดั้ม เผยในรายการแฉล่าสุดว่า คนบอกไม่ต้องไปตามหาหรอกพ่อแม่ที่แท้จริง แต่คนเลี้ยงเรามาอีกเรื่อง แต่คนเราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยหรอว่าเราเป็นใครมาจากไหน และไม่มีใครเต็มใจบอกความจริง เป็นอะไรขนาดนั้น เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็ก เรื่องราวเปิดเผยตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ไปรู้พร้อมคนอื่น เพราะไปออกรายการทีวี คนถามพ่อแม่เป็นลูกเราจริงไหม ตอบให้ลูกชื่นใจ ตอนเด็กลูกชอบโดนคนบอกเก็บมาจากถังขยะ พี่แซมก็ถามแบบบริสุทธิ์ใจ ในรายการเที่ยงวันกันเองแล้วแม่กลัวออกทีวี พูดไม่จริงแล้วจะผิดกฎหมาย แม่เป็นคนต่างจังหวัด คิดว่าโกหกออกทีวีไม่ได้ ที่แม่เลี้ยงเรามา เลยบอกว่าไม่ใช่ลูกจริงๆหรอก พ่อเป็นพ่อจริงๆ แต่แม่ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังโกหกนะ เพราะเขาอยากเซฟว่าก็ยังมีสักคน แต่สุดท้ายก็มารู้จริงๆว่าไม่ใช่ เราก็ช็อกร้องไห้ใหญ่เลย ตกใจแม่ก็ร้องไห้หนักด้วยเราคิดว่าไม่ใช่พ่อแม่ก็บอกได้ เพราะเราก็ดูแลเขา ต่อให้เขาไม่ใช่พ่อแม่จริงๆ เราก็ไม่ทิ้งเขา แม่ไม่พูด ส่วนพ่อเป็นอัมพฤกษ์พูดไม่ได้มา เก้าถึงสิบ ปี ตายไปแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครบอกเลยว่าใครเป็นพ่อแม่เราโดนหลอกมาตลอดเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริง แหม่มเผยอีกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สนิท แต่เขาอยากสนิทกับเรา มาหลอกเราว่าฝรั่งคนนี้ต้องเป็นพ่อเราแน่ๆ เพื่อให้เราโทรหาเขา ไปไหนมาไหนกับเขาบ่อยๆ เราก็เฟล เพราะมันไม่ใช่หลอกเอาเงินก็บ่อย มีคนติดต่อมาว่าเป็นพ่อแม่ ช่วยมาดูแลหน่อยเพราะป่วย แต่พอไปดูแล้วมันไม่ใช่ โดนหลอกเรื่องพ่อแม่มาขายตรงวิตามิน เขาบอกว่าทำงานที่พัดพงที่เดียวกับแม่เรา เขาเปิดบาร์อยู่ เขาเป็นเพื่อนแม่ เราก็ไปหาเขา แล้วเขารู้จักพ่อเราจริงๆ เขาก็บอกแม่เราชื่อตุ๊ก ที่รู้แม่ชื่อตุ๊กจริงๆ สุดท้ายมาขายตรงวิตามิน ทำไมต้องมาเล่นกับความรู้สึก อีกคนนึงก็จะออกสื่อ ถ้าไม่มาหาเขาจะแฉๆ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่องคาใจ เราเป็นลูกใคร ทำไมพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ไม่ยอมบอกความจริง เอาจริงๆ ต่อให้แม่แหม่มเป็นโสเภณี แหม่มก็ไม่อะไร แต่ต้องเล่าความจริง เพราะแม้แต่พ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเราการที่เราไม่รู้มันโหดร้ายกับความจริง เริ่มกินยานอนหลับตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด กินจนเมายานอนหลับ รู้อีกทีไฟจะไหม้บ้าน ต้มมาม่าไฟลุก เกือบเผาบ้าน เมายานอนหลับ จนจะไปผูกคอตาย อันนี้อันตรายมาก กินยาไปเยอะๆ จนไม่รู้ตัวแหม่มเผยด้วยว่าทุกวันนี้แม่ก็ไม่บอก ส่วนพ่อที่เสียชีวิตเราก็รู้แหละเขารักเรา พอเขาตายแล้วเขามาบอกเรื่องสมบัติที่ดิน เพราะเขามีมรดกอยู่ เขาคงไม่อยากให้ไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง ให้รับมรดกเขาไปตอนเอากระดูกพ่อไปลอยอังคาร แฟนได้กลิ่น อยู่ๆเขาก็บอกให้ไปปากน้ำโพ ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องพ่อเลย รู้แต่เป็นคนนครสวรรค์ แล้วมีอะไรดลใจให้ไปปากน้ำโพ เพื่อที่เราจะได้ไปเจอคนคนหนึ่ง ที่จะบอกว่าพ่อมีสมบัติ แล้ววันนี้ก็รู้ทุกอย่างว่าพ่อมีอะไรบ้างนักแสดงสาว เผยว่าตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ สี่สิบสาม แล้ว ตอนนี้ถ้ายังมีช่องทางให้ตามหาก็ตาม ที่ผ่านมาเราเจอแต่คนหลอก เราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราอยากรู้มาก เขาจะมาในรูปแบบที่หลอกอีกแล้วหรอ มีบางคนส่งเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก มาเป็นตุเป็นตะ แม้เรารู้ว่าไม่ใช่ แต่นิดนึงคุยต่อเผื่อใช่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ